ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงแมวจะมาขาย build ใหม่ล่าสุดของ Nova ที่ทั้งอึดถึก แล้วก็สามารถ slow กับ speed ศัตรูได้ใน build เดียวกัน กับ build ที่มีชื่อว่า ไม่ช้าก็เร็ว จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ที่ระบบ Helminth ลุงแมวได้มีการ subsume เอา skill Knowledge เข้าไปแทนที่ skill 4 เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ buff เสริม damage viral ให้กับอาวุธ แล้วก็ทำให้เรา gen ค่า Energy ได้ไวขึ้น ส่วน Archon Shard ลุงแมวใส่เป็น shard cast speed 1ก้อน กับ shard เพิ่มค่า shield อีก 4 ก้อนนะครับ จะได้ถึกๆ แล้วก็ไล่ skill ไวๆ ส่วน build ของ Nova เนี่ยก็จะเน้นไปที่ค่า Duration เป็นหลัก เพื่อทำให้ skill หนึ่งมันมีชาร์จเยอะๆ skill buff ต่างๆ อยู่นานขึ้น แล้วก็ทำให้ระยะคลื่นของ skill 4 มันกระจายออกไปได้กว้างมากที่สุด ตามด้วยค่า Strength เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับทุก skill โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ skill 4 ที่ต้องการค่า Strength ตั้งแต่ 150%ขึ้นไป เพื่อที่จะทำให้การ slow แล้วก็ speed ศัตรูเนี่ยมันถึงค่า cap ที่ 75%ส่วนค่า Range นั่นทำให้มันติดลบไว้อะดีแล้วครับจำนวนชาร์จของ skill 1มันจะได้ลดช้าๆ เพราะว่าระยะสั้นเกินไปไม่ค่อยถึงตัวศัตรู Mod Prime Flow กับ Equilibrium เอามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องค่า Energy Mod Prime Sure Footed เอาไว้กันล้ม Mod Prime Redirection กับ Adaptation เอามาช่วยเสริมความถึกให้มากยิ่งขึ้น Mod Fast Deflection เอาไว้ลด delay ในการรอ recharge Shield กับทำให้สามารถ regen Shield ได้ไวขึ้น และสุดท้าย Mod Aura อันนี้สามารถ flex เอาได้ตามสบายเลยนะครับ ส่วน Arcane ก็ Aegis เอาไว้ช่วย regen ค่า shield ตอนโดน damage กับ More Efficiency เพื่อเพิ่มค่า Duration สำหรับวิธีการเล่น Nova ใน build นี้เนี่ย ก็จะเริ่มจากการ buff ตัวเองด้วย Skill Knowledge เพื่อเสริม damage viral ให้กับอาวุธ แล้วก็ทำให้เรา gen ค่า Energy ได้ไวขึ้น ตามด้วย skill 1 New Star เพื่อสร้างลูกแก้วมาไว้ช่วยคอยลดทอน damage ที่จะเข้ามาหาตัวของเราได้สูงสุดถึง 90%ถ้าหากว่าเรายังมีชาร์จของลูกแก้วเหลืออยู่ตั้งแต่ 10 ลูกขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยหมั่นเช็คจำนวนชาร์จของ skill อยู่เรื่อยๆด้วยนะครับ คือถ้าเหลือต่ำกว่า 15 ชาร์จเมื่อไหร่เนี่ย ก็ให้เรากดใช้งาน skill นี้ซ้ำได้ทันทีเลย จะได้อุ่นใจอยู่ตลอดเวลา สุดท้าย skill 4 Molecular Prime อันนี้ก็ให้เรากดใช้ตามสถานการณ์ได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะ slow ศัตรูเนี่ย ก็ให้กดแบบสั้นๆทีเดียวพอ แต่ถ้าอยากจะ speed ศัตรูเพื่อเร่งให้มันเดินเข้ามาหาเราไวขึ้น ก็ให้กด skill นี้ค้างเอาไว้นะครับคลื่นที่กระจายออกไปก็จะเปลี่ยนเป็นการ speed ศัตรูแทน เนี่ย จบแล้วครับสำหรับวิธีการเล่น Nova ใน build นี้ของลุงแมว สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้เลย ส่วนภารกิจที่เหมาะกับ Nova ใน build นี้เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน โดยประเภทแรกเนี่ยก็จะเน้นไปที่การใช้งาน skill 4 แบบ slow CC ศัตรูเป็นวงกว้าง เพื่อป้องกันพื้นที่หรือว่า object ต่างๆ จนกว่าจะหมดเวลา ตัวอย่างภารกิจก็อย่างเช่น Interception Mobile Defense หรือว่า Mirror Defense อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือจะเน้นไปที่การใช้งาน skill 4 แบบ speed เพื่อเร่งให้ศัตรูมันวิ่งเข้ามาหาเราเร็วขึ้น จะได้ฆ่าศัตรูเพื่อจบภารกิจ หรือว่าฟาร์มไอเทมได้แบบไวๆ ยกตัวอย่างภารกิจก็เช่น Survival แบบตั้งแคมป์ฟาร์มอยู่กับที่ Defense แบบปกติ หรือว่าจะเป็นภารกิจรายสัปดาห์อย่าง Nether Cell ก็น่าหยิบเอาไปใช้งานไม่น้อยเลยนะครับ จะได้สามารถจบภารกิจได้อย่างรวดเร็ว และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ไว้ก็คือ build นี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะถึกมากแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็คือการใช้ค่า shield เพื่อ tank damage อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเวลาจะเอา build นี้ไปเล่นกับศัตรูเผ่า Infested ในโหมด Steel Path แบบลงนานๆเนี่ยก็ต้องคอยระวังหมอกพิษกับ Ancient Toxin เอาไว้ให้ดีๆด้วยนะครับ เพราะถ้าหากเผลอไปเหยียบหมอกพิษ หรือว่าโดนดึงขาเข้าเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะมีตัวแตกกันได้แบบ one shot one kill เลย เพราะฉะนั้นก็ตั้งสติกันด้วยนะครับ และก่อนที่จะไปก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กับคลิปนี้หน่อยนะครับ รอบนี้ลุงแมวขอสัก 123 ไลค์ก็แล้วกัน ถือว่าเป็นค่าครู โอเคครับ งั้นเดี๋ยวลุงแมวไปละ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย
We will all share in this bounty. Hold out as long as you can.